ต่อไปเจอยัง หาต่อไป คุณชื่ออะไร
อวยพรครับ
ฮะ
อวยพรครับ
อวยพร
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วมาไหม
มาครับ
มาไหม นะ
มาเรียนครับ
ก็มันไม่ได้สักเครื่องเลยไม่ใช่เหรออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ไม่ได้
เออเอานะวันนี้อาทิตย์นี้ได้กี่เครื่อง
หกครับ
ของคุณนะของคุณ โอ้โหไหลเป็นน้ำเลยใช่ไหมพอได้ปุ๊บไหลปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
พอจับจุดได้ครับ
<laughs> อาการตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยล่าสุดเนี่ย
อาการตัวนี้ C ไอ้ไม่ใช่นะไดโอด Zener ไดโอดรั่ว
สีรั่วเป็นยังไงเหมือนคนรั่วไหม
ไม่ไม่
ไปแล้วเดี๋ยวโดนกระทืบ เอาอันนี้เป็นอะไรเนี่ย ใส่ถ้วยลงไป ถ้วยตาไก่ วางเป็นเลย
ว่าไปเรียนแล้วใช่ไหมครับ
นี่กำลังทำการประกอบกลไกถาดซีดีอยู่
พี่เอาเอาควบลงได้
ปรากฏว่าอย่าคว่ำนะ
เอาเอาเออควบลง เออ
ให้ตามอันเดิมมันน่ะ นั่นแหละถูกแล้ว ได้กี่เครื่องแล้ว
ต้อง หกเครื่องแล้วครับ
วินวินตันไหวไหม
ไหว
วันนี้จะเอากี่เครื่อง
สามครับ
เอาสุดยอดสบม แสบบัวมาก
แต่คุณมาก
เฮ้ย
ให้
ชื่ออะไร
จักรีวงศ์เจริญครับ
เออบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่แถวพระประแดงครับ
พระประแดงแม่ชื่ออะไร
บอกไม่ได้ครับ เป็นความลับ
พ่อชื่ออะไร
บอกไม่ได้ครับ
มีพี่สาวเปล่า
มีครับสวยน่ารักครับ
เอา พาไปเที่ยวบ้านบ้าง <laughs> ไม่ค่อยหื่นเท่าไหร่
ไม่ค่อยเห็นเลยอาจารย์
ของคุณ
แหม
ของคุณอะชื่ออะไร
อ่านหนังสือ
ศักดิ์ชัยครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่พะเยาครับ
พระยาวนี่คือพระเด็กๆใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่ยังไม่โต
<laughs> พระยังไม่โตครับ
ก็เนนเลยทำไมไม่บอกเนนนะ
ครับ อายุถึงแต่ยังไม่โต
ของคุณชื่ออะไร
ลุงโลดครับ
อยู่จังหวัดอะไร
ฉะเชิงเทราครับ
สะเซิงเซา
ครับ
เวลาขึ้นรถทำไมเขาบอกว่าแปดริ้วอ่ะทำไมไม่บอกสะเซิงเซาอ่ะ
มันพูดยากครับ มันติดเรา
เออ ฉะเชิงเทรานี่นะ
ฉะเชิงเทรามันพูดยาก
คุณประชาติ
ถ้าบอกแปดริ้วมันจะง่าย
เออ ซ่อมได้กี่เครื่องแล้ววันนี้
ห้าเครื่องครับ
โอ้เครื่องละพันห้านี่ก็ตกไปเท่าไหร่แล้ววันนี้ พอแล้ว
พอแล้ว
ผมว่านอนกินเบียร์เอาแป้งโรยสะดือดีกว่านะ ไปแล้ว ผมคุณชื่ออะไรครับนี่ท่านเทพนะเนี่ย
ชื่ออนันต์ครับ
ฮะ
อนันต์ครับ
อานันต์อยู่จังหวัดอะไร
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์บ้านเฮาป่ะ
ครับผม
เออเส้นแสบ
อาจารย์ครับ
ฮะไม่ให้ถาม เยอะแล้วไม่เอาแล้ว ให้เยอะเอาไว้ก่อน
จ่ายตัวนี้มี
นี่ต้องกลุ่มนี้กลุ่มโซเคนไฮเดฟ โซเคนซ่อมไม่ออกไม่รู้จะว่าไงแล้วไปดีกว่า พี่เพิ่มข้าวเหนียว ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเพิ่มลาบไม่ใช่เพิ่มข้าวเหนียว ตอนนี้เจอแล้วว่าอะไรเสียอันนั้นไม่เกี่ยวนะผมทำไว้ป้องกันไฟเกิน ไดโอดตัวนั้นนะ
กันไฟเกินแต่คือ
ผมขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย
แต่ขึ้นสองข้างเลยเหรอ
นั่นแหละแสดงว่ามันอาจจะเสียได้
โอ้โห
ถ้าเกินมาผมก็จะทำจะได้
สองข้าง
เอาออกได้ไหมเนี่ย
จะได้ไม่ถึงซี พี ยู ไงเอาลองลอยออกดิลอยออกไม่ว่ากัน ไม่ใช่มิเตอร์เสียแล้วเหรอคุณลองตั้งคูณหนึ่งแล้วจับปลายเข็มดูสิ นะ
ไม่มีเสีย
ไม่เอามือจับ
จับจับปลายเข็มมามือสองนะคนละคนละทางคนละทาง
คนละฝั่ง
แยกออก
นิ้วหนึ่งจับเข็มนิ้วหนึ่ง
ไม่ไม่ต้องมาแตะกัน
หืม
ทำเหมือนไม่เคยเนี่ยเอออย่างเงี้ยจะต้องไม่ขึ้นนะ
เนี่ยครับ
ใช้ได้
อ่ายังใช้ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้ มิเตอร์ผมชัวร์
<laughs> เดี๋ยวไอ้คนไหนว่าทรงผมตกนี่ทรงผมตก
เอาเอา
เก็บหน่อยนะ
นะเป็นแบบเข็มอย่างเงี้ย
เอาแล้วใครจะถ่ายให้ผมล่ะทีเนี้ยผมไม่มีส่วนร่วมเลย นะ
อาจารย์ได้
นะ ถ่ายร่วมๆกันหน่อย เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ฮะ ถ่ายรวมๆเนี่ยผมว่ารวมๆกันมาถ่ายรูปกันหน่อย มันเป็นข้อสุดท้ายแล้วที่มีอยู่ตรงนี้ จะได้ไปนะ
อย่างนี้เหรออาจารย์อาจารย์จะทำ
เออ หรือย้ายห้องเลยย้ายไปห้องเลย
อาจารย์ประจำห้องเราครับอาจารย์สุดหล่อครับทักทายหน่อยครับอาจารย์
อันนี้ให้อภัยถือว่าสุดหล่อ ปกติ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปตำรวจจับก็หาหน้าตาดีประจำต้องยอมจ่ายว่าหลักฐานมันทนโทษอยู่ เออร้อยหนึ่งก็จ่าย พอแล้ว
พอแล้วอาจารย์
อายครับอายกล้อง
ไอ้กล้อง
มาถ่ายผมนานๆระวังกล้องพังนะบอก
โอ้โห
ทำอาชีพอะไรครับ
อ๋อเป็นช่างซ่อมจักรครับ
ซ่อมจักร
จักรเย็บผ้า
มันเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ไหมเนี่ยซ่อมจักรเกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวออกมาเกี่ยว
จักรเป็นเครื่องจักรที่เป็นใช้ไฟฟ้าใช่ไหม
แม่นครับ
ว่างๆไปซ่อมจักรที่บ้านหน่อยนะมันเย็บซิกแซกไม่ได้
จักรยาน <laughs>
นะ
นึกว่าจักรยาน
โอ้ยจริงๆผมมีจักรอยู่ตัวหนึ่ง
ได้ได้
ภรรยาผมก็เย็บจักรอยากเย็บผ้าเหมือนกันแต่ว่าเอาเอาไว้เย็บเย็บเล็กๆน้อยๆนะฮะจาก ที่เสียบปลั๊กอะนะผมไม่รู้ว่าจากอะไร เออ คุณโยธินน่ะโยธินอยู่ไหนฮะโยธินทำอาชีพอะไรครับ
เครื่องไฟฟ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าขายใช่ไหม
ซ่อม
ซ่อมเออแล้วก็เออนี่ตรงเห็นไหมไอ้นี่สลัดผักไม่เกี่ยวอะไรกันเนี่ยฮะ ว่างๆก็ใส่ไอ้น้ำสลัดผักนี่ทำมันยังไงซื้อเองเหรอ
อันนี้
อ๋อทำเองเลยอืมใช้ได้ ทำทำอยู่แถวไหน
มันโป่ง
ฮะ
มันโป่ง
บ้านโป่งลาดลีผ่านอ้อมใหญ่เหมือนกันแวะเจอผมที่นั่น เอ๊ะทำไมมาแถวแถวนั้นเยอะกันอย่างนี่ก็นครปฐมคนหนึ่งแล้วนะ คุณปิยพงษ์อะปิยพงษ์ ทำอะไรครับ
ทำทองครับ
ทำทองนี่อยู่กันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ระวังเด้อทองอ่ะอย่าบอกว่าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดแล้วนะหมื่นเก้าแล้วผมไม่เอานะ นะ ซื้อมาซื้อมาหมื่นเจ็ดไปขายได้หมื่นหกอย่างเงี้ยนะขาดทุนอีกนะมาเป็นอาชีพช่างเทคนิคดีกว่านะ ทองเนี่ยไปอยู่บ้าน ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดอะไร
พันครับ
สุพรรณบุรีขายทองใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่ ไปทำทองอยู่แถวนั้นเออได้ได้ได้ ต้องระวังเดี๋ยว อาชีพทำทองนี่ต้องต้องกลัวไว้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าทองจะขึ้นราคาแล้วคนจะซื้อมากน้อยแค่ไหนยังไง
มันไม่ใช่ เป็นของของจำเป็น
จำเป็นเท่าไหร่จำเป็นเนี่ยถ้าเกิดหล่นลงทางเนี่ยผมจำเป็นต้องเก็บไว้นะแล้วไม่แจ้งตำรวจหรอกแจ้งมันทำไมเดี๋ยวมันเอาไปใช้
อ๋อ
มันมีมันมีอันเนี้ยที่ครั้งช่วงสงกรานต์นะเขามีฝากเหล้าไว้กับตำรวจนะโครงการนะผมบอกมึงจะฝากทำไมเดี๋ยวมันก็เมากันปิ้นหรอกนะ
ใช่ เอาไปกินเอง
ตำรวจมันก็ไปกินเองใครจะไปฝากไม่มีคนฝากเลยมีแต่พวกเดียวกัน
มี เขาบอกว่าฝากเล่าไว้กับตำรวจ
นะ คุณอดิศักดิ์อดิศักดิ์
ครับ
บ้า
ทำอาชีพอะไรครับท่านขายทองนี่
อ๋อไม่ใช่ดูแลเกี่ยวกับพวกได
ฮะ
พี ซี กับโน้ตบุ๊ก
อ๋อ
สองอย่าง
พวกพวกได
ได แล้วก็ power จริงๆ power supply ด้วยก็แก้ปัญหาไฟรั่ว
อ๋อเกี่ยวกับของพวกคอมพิวเตอร์
ตัวคอมพิวเตอร์
อุปกรณ์คอมใช่ไหม
ของ Acer ทั้งหมดนะที่เราซ่อมบริษัท Acer ทั้งหมดทั่วประเทศก็อยู่กับเรา
เหรอ โอเคโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวถ้าเกิดผม ซ่อมโน้ตบุ๊กได้ไหม
ต้มน้ำมุดได้ได้แต่จริงๆแล้ว
เหรอ ซ่อมซ่อมระดับไหนเมนบอร์ดหรือเปล่า เพราะว่า
เมนบอร์ดเรายัง
เพราะว่าผมซ่อมเมนบอร์ดเลยนะตัวผมอะ
นะ
ผมไม่ใช่คุยนะคือถ้าเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาซ่อมให้ทุกคน เพราะอุปกรณ์เรารู้หมดแล้วพวกค่า C ค่า R ค่าไดโอดรู้จักสัญลักษณ์ของไดโอดรู้จักวิธีการเช็คไดโอดไหมเปิดออกมารู้จักวิธีการเช็ค C chip ไหมซึ่งผมเจอ C chip ในเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเสียบ่อยเพราะว่าเจ้านายผมทำเบียร์หกใส่บอร์ดมันช็อตโป๊ะ ไม่รู้เขาทำในท่าไหนนะเบียร์หก
เรา เราจริงๆเราจะไม่รับงานทั่วไปเราจะรับกับพวกบริษัทใหญ่ๆเพราะว่าเราเอาปริมาณเราไม่ต้องการ
อ๋ออ๋อโอ้ อ่า ดีครับดีครับเพราะว่ามันทำคุณโสภาโสภาทำอะไร
เย็บผ้าครับ
เย็บผ้าอยู่จังหวัดอะไรครับ
ครับ บุรีรัมย์
โอ้ยบ้านห้องอ่ะ เอาเดี๋ยวถ้าเย็บผ้าเสร็จแล้วก็ช่วงเย็นๆนะเลิกงานปุ๊บเนี่ยก็ใครอยู่ห้องเช่าแถวๆบ้านก็ใครมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามาก็ซ่อมเดี๋ยวคิดเมาเดียวพอบอกเขานะ กินเหล้าเปล่าไม่ต้องกินหรอกนะกินแต่เบียร์ก็พอ คุณชัยชัยพันธ์ชัยพัฒน์โทษทีชัยพัฒน์ ผมว่าซ่อมแอร์แน่เลยเนี่ยนะ
ตอน
อาจารย์บารมีแน่ๆเลยเนี่ย
ตอนนี้ตกงาน
อันนี้เดี๋ยวไปดูใน YouTube นะผมจะดาวน์โหลดไว้ทำอะไรครับอาชีพ
อ๋อตอนนี้ตกงาน
ตกงานโอเคเดี๋ยวได้งานทำเนี่ยในสิ้นเดือนเนี่ยได้งานทำนะ เอ่อ ต่อไปคุณ กู้เกียรติ กู้เกียรติผมอ่านชื่อถูกเปล่า
ถูกครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
เป็นพนักงานเช็คสินค้า
เช็คสินค้าใช่ไหม เหรอแล้วมาเกี่ยวอะไรกับอิเล็กทรอนิกส์ไม่เกี่ยวอะไร
ก็
เช็คไปเช็คมาโอ้เบื่อเว้ยให้คุณนั่งนับอยู่ได้
สนใจนะอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ๋อเผื่อนับนับไปเดี๋ยวได้ไปซ่อม
ดังแล้วเหรอไอ้
อยู่จังหวัดอะไรครับ
อะไร
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อกรุงเทพหน้าตาไม่ได้เหมือนบุรีรัมย์บ้านเราแล้ว คุณนิรันดร์นะครับนิรันดร์
ลูกหินครับ